ใหม่ชงค่าใหม่ชงพี่น้องผู้บรรเทาดังเชีงค่ะยินดีครับตอนพี่น้องเขาเขามาด้วยเนะื้อเส้นของเขาใจแรงใจค่ะเนาะเอาข่ามาได้ก็อเขาถิ่มาอ่อ,อนพี่น้องเขามาให้โน้ดด้วยลองอ่าการที่เจ๊ครับรถออก,าก้ากวกว่ามามาเหนือ่าบนท้องถนนเนี่ยเนาะนอ,ะอว่าจะเป็นถนนสายหลักฮะแล้วก็ถนนสายล่องเนี่ยเนาะ เป็นออกกฎใหมยกำหนดมาเมื่อมือวันที่10มีนา2564นะเนะาะทางกฎกระทรวงบุนก็นเลยกำหนดควดามเร็วรถรูปแบบใหม่เนะี่ยเนาะทีครับวนทางหลวงแผ่นดินชนบทเนะีนะ่ยเนาะอันนี้เขาออกกฎใหม่ออกมาใหม่นะี่ดีก็สำหรับรถยนต์นะเนาะมาเร็วนี่ยเขากำหนดว่า สามารถครับความเร็วไหลร้รอยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไหลเนี่ยเนาะอ่าเนี้ยสำหรับรถยนต์นะอ่าล้วก็บภาวาเปลี่ยนตั้งสองเลนะนะเนาะเพราะว่าตั้งสองเลนแล้วกรบจะมีอ่อาอากันแท่งอันนี้เนาะกันแท่งมันก็กันที่เป็นเลนแข้นนักการนั่นเนาะที่เป็นแข้นกันชนนักกางน,นั่นเนาะ าการแท่นกันอย่างที่นี่เขาก็เรสามารถขับความเร็วมันนะเนาะอย่างน้อยมันต้องหน,น,นึ่งล้อยกิโลเมตรเนี่ยเนาะในเขามารถมอเตอร์ไซค์เนาะเามาตีมอเตอร์ไซค์รถอ่าสำหรับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ยเนาะบิ๊กไบค์นี่ก็จะเป็นอ่าชี้ของมันก็จะอยู่ที่สี่ล้อยชี้คืนเนื้อเนาะอันะนี้ก็เขาก,กำนดกฎหม่มาใหม่คือวิ่งไร ร้อยชิปนะฮะเนาะวิ่งไรร้อยชิปกิโลเมตรต่อจม้งนะฮะเนาะอากาในสำหรับรถวิบบายมันก็รถดีที่ชี้สีร้อยคือเนือเนาะอากาศก็ในอากามาดีรถมอเตอร์ไซค์เนาะรถมอเตอร์ไซค์โทษไปมันก็รถเครื่องนะฮะเนาะก็รถเครื่องในสำหรับรถเครื่องนี่ก็เขากำหนดอ่าวิ่งไรแปดชิปกิโลเมตรนะฮะเนาะ แปดสิบกิโลเมตรต่อจมูเนี่เนาะแบบปดสิบไม่เนี่ยเาวิ่งไรไม่ม์มนปดสิบกิโลเมตรต่อจงมองน่เนาะเอเคกงคารบาดีรถโดยสารชำระจีนังเจก็เลยชิพากเน่เนาะรดโดยสารชำระเจกเลยชิากนีก่กออ็่าวิ่งความเร็วอะไร,ยรยอยู่ที่หนึร้ไม่เกินหนึ่น่เนาะหนึกิโลเมตร ต่อชั่วโม,มงเนี่ยนาะหรือว่าอ่ำถึงร้อยในก็ไล่อยู่นะเนาะแต่ว่าถ้าเกินร้อยในกว่านี่อ่ำไล่เนี่ยนเนาะติดวิธกฎหมายเนี่ยนเนาะเอาขากำเนียรเขาคำมาแทงตีรถโ,โดยสารตีเกินสิบหาก้าวขึ้นกว่าแน,น่นอนรถโดยสารตีเกินสิบหาก้าวขึ้นกว่าอันนี้ก็วิ่งความเร็วมันอ่ำเกินกวาสิบกิโลเมตรต่อชั่วโม,มงเนี่ยนเนาะเอาขา เอาขามาตัวแทงรถรถโรงเรียนฮะเนาะรถโรงเรียนเนี่ยก็สามารถวิ่งได้ความเร็วที่แปดชิพกิโลเมตรต่อชั่วโมงกเนี่ยเนาะเอาค่ะต่อมาฮะเนาะเป็นรถบรรทุกฮะเนาะรถบรรทุกนี่ก็จะเป็นสามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่เก้าชิพกิโลเมตรต่อชั่วโมงกเนี่ยเนาะเอาค่ะ รถจักจูงรถยนตสี่ล้อเล็กรถยนสามล้อแน,น,น่นอนรถยนสามล้อรออาคาเนี่ยก็จะเป็นจริงๆนะว่ารถตุกๆค่าเป็นรถสามล้อทั่วไปลายใั่นะนะเนาะเพราะว่าขนาดเล็กนี้ยก็อันนี้ก็จะวิ่งไรความเร็วสูงสุดอยู่ที่หกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแน,น่นอนราค่าต่อมาเนาะ รถแท็กเตอร์เนี่ยเนาะอะไนั้นก็รถปาดดินรถกวาดดินฮะเนาะแล้วก็หรืออะไนั้นก็รถใช้ในเกรรษตรกรรมมันก็เป็นรถถ่ายฮะที่นี่ฮะเนาะ,ะก็นี่ก็จะกำหนดความเร็วมันอ่าสูงสุดก็อยู่ที่45กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะเนาะ45กิโลเมตรไม่เกินฮะเนาะ ชีวิตกินโนมีเด็ดเด่ยวมงต่อไปฮนะเนาะคำในก็จะเป็นคำเดินชู้รนะอดเนีฮะเนาะเอาจะตั้งหมดนี่ก็เขาอลไเอามาดีเว็บไซต์ของอะใช้หลักทีวีเน,ะนะนะี่ยเนาะพี่น้องเขาก็ไข้หู้ข้ขอมดนะอ่ะมันก็ไล่ย่อยแย้มมันดีเดี่ยวทนกว่าในเนี่ยก็พี่น้องเาอาขาอะเทคเขากว่าที่ลิ้ยงได้คลิปวิดีโอเขาเนี่ยครับว่าที่ผักลิงไว้มันไม่ปานเนี่ยเน,นะนะาะก็ มเน่บ right ่ติมีอ่าโกลันนี่ติตรวจหอกกากความมาในในเส้นตาสายตังแหนเนาะมาพักพี่น้องเข้านี่เนาะยอมอย่ามาเป็นติเป็นฟอนลีดพี่น้องขออํานําบ่เอนะเนาะเพราะฉะนั้นก็อ่าใครพี่น้องเข้าเนาะอ่าติเข้ามาในช่วงของคราวอย่าอําไปกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งบานให้ก็ย้อนให้พี่น้องค้าเนาะ หักกด Subscribe ได้กดกระดิ่งกันแจ้งเตือนเอาไว้น่เนาะเพราะว่าาไเฮ็ดคลิปลงมาแทงใก็อ่านพี่น้องเขานั้นได้ได้ผู้ผ่านคลิปออนตั้งเบิ่แนเนาะเพราะฉะนั้นก็หักคือพี่น้องเขาก็กดไลค์กด c r i b แนอ่ากดกระดิ่งปานจอมแน่เนาะกดแชร์ปานเตก็แชร์กดไลค์แน่เนาะอ่าหได้เปลี่ยนแฮงเสขาวคนเฮ็ดคลิปออกมาแทงแน่เนาะเอาค่ะเพราะฉะนั้นก็มื้อนก็ เขาจะเต็งใต้เนี่ยเนาะใครเอาความพูดดีเรียองน,น,น้อยมาปันป่นพี่น้องเขาอยู่หยามว่าติดเห็นพ่อะน,นี้แต่พี่นอ้องเขาอำนำก็เอะฮะเนาะโอเคมาได้ก็อเขาเดี๋ยวลาพี่นอ้องก่อนพบก,กันมาทงคลิปหน้าสำหรับคลิปในก่อกไม่ชง่ะ